สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับอาร์เซนอลชนะไบรตัน สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ คู่ที่ สอง เบรนฟอร์ดแพ้ให้กับแอสตันวิลล่า หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ คู่ที่ สาม เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะวูลแฮมตัน สาม ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และคู่ที่ สี่ ลิเวอร์พูลเสมอกับทางด้านแมนยูไนเต็ด ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอาตาลันตาพบกับซาแลนิตาน่า ศึกต่อมาเป็นของลีกลาลีกาสเปนคิโรนาพบกับอาลาเบต ศึกต่อมาเป็นของลีกชิงแชมป์สโมสรโลกฟลูมิเนนเซ่พบกับอันอาลีไคโร ศึกต่อมาเป็นของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเบอร์มิงแฮมพบกับเลสเตอร์ซิตี้และศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับโต้ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ